นะครับนี่ครับผลขนาดนี้ที่เป็นผลกำลังพอดีในการห่อนะครับ อย่างลักษณะตัวนี้นะครับ เขาจะดกมากนะครับ เราก็จะไม่จำเป็นจะต้องเอาแค่นิดเดียวนะครับ เราจะเอามากสุดแค่2ผลนะครับ แล้วใช้ staple นะครับ เย็บ ถุงพลาสติก กับกระดาษ มัดเอวก่อนนะครับ แล้วก็นำหนังสือเก่ามาสอดไว้ตรงนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเรา ห่อฝรั่งกิมจูมันจะทำให้เราสะดวกขึ้นนะครับ เป็นเคล็ดลับเวลาเราห่อ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้วิธีการห่อฝรั่งกิมจูนะครับ ซึ่งมีวิธีการไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสามารถทำที่บ้านได้นะครับ เวลาเราปลูกฝรั่งกิมจูแล้วนะครับ ก็จะต้องมีวิธีการห่อฝรั่งกิมจูที่ถูกต้องเพื่อ ป้องกันผลของฝรั่งกิมจูไม่ให้แมลงไปทำการเจาะทำให้ฝรั่งกิมจูเน่านะครับ วัสดุที่ใช้ในการห่อฝรั่งกิมจูก็จะมี 1 ก็คือ staple 2นะครับถุงพลาสติก 3 ก็คือกระดาษแค่นั้นเองนะครับ มีวัสดุแค่ 3 ชิ้นนี้ก็สามารถที่จะห่อฝรั่งกิมจูทำให้ฝรั่งมีลูกฝรั่งที่มีผิวสวยนะครับ แล้วก็แมลงไม่สามารถที่จะเข้าไปเจาะชอนได้นะครับ นี่ก็คือฝรั่งกิมจูนะครับผลนะครับ ซึ่งผลจะไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการผลใหญ่ก็คือ ให้ลูกไม่ต้องมีลูกเยอะใน1ต้นนะครับ แต่ถ้าเราต้องการลูกที่ขนาดพอดีคำพอดีประมาณนะครับ พอดีกำลังสวย ก็ ให้ลูกไว้ประมาณสัก2ลูกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือขนาดเล็กนะครับ ก็รสชาติที่ได้ก็คือฝรั่งกิมจูนะครับ ก็จะมีรสที่หวานนะครับ แล้วก็อร่อยนะครับ กัดลงไปก็คืออร่อยนะครับ แล้วก็มันก็จะได้ในส่วนของวิตามินซีนะครับ ซึ่งว่าฝรั่งถือว่าเป็นพืชที่ให้คุณค่าทางโภชนาการก็คือวิตามินซีค่อนข้างสูงนะครับ การห่อฝรั่งกิมจูนะครับ แบบนี้ก็คือจะทำให้ได้ผิว ที่ เนียนนะครับ เนียนน่ารับประทานเห็นไหมครับนี่ครับ ผิวเนียนมากน่ารับประทาน แล้วก็แมลงเข้ากัดไม่ได้ นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะฝรั่งกิมจูที่ทำการห่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมฝรั่งกิมจูก่อนที่จะไปทำการห่อฝรั่งกิมจูนะครับ ว่าผิวเนื้อข้างในจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ ขออนุญาตกัด ฝรั่งกิมจูก่อนนะครับ คำที่กัดเข้าไปนะครับ จะมีรสหวานแล้วก็กรอบมากนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูที่มีรสชาติที่อร่อยนะครับ กรอบมากแล้วก็หวานนะครับ มันขึ้นอยู่กับการใส่ปุ๋ยด้วย การดูแลรักษา นะครับ การป้องกันแมลงนะครับ การห่อที่ถูกวิธีนะครับ จะมีรสชาติหวานนะครับ อีกผลนะครับ ผลเขาจะน่ารับประทานมากนะครับ ผิวสวย อันนี้คือฝรั่งกิมจูที่ อร่อยนะครับ พันธุ์ดีมาก เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้วิธีการห่อฝรั่งกิมจูกันนะครับ อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนวิธีการห่อฝรั่งกิมจูกันต่อเลยนะครับ สำหรับวัสดุที่ใช้ในการห่อ ฝรั่งกิมจูนะครับ ก็จะมีถุงนะครับพลาสติกนะครับ เป็นถุงหิ้ว นะครับ ขนาด 6x14 นิ้วนะครับ ก็จะมีกรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับ ลูกแม็กนะครับ แล้วก็ แม่แม็กนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ กระดาษนะครับที่ เป็นกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือวัสดุที่ใช้ในการตอนกิ่งครับ ขั้นตอนในการเตรียมถุงเพื่อห่อนะครับ ถุงที่ใช้มีขนาด 6x14 นิ้วนะครับเพื่อน นำถุงที่ได้มา ตัดก้นนะครับ ตรงนี้ครับใช้กรรไกรตัดนะครับ เพื่อให้น้ำมันออกนะครับ เวลาฝนมันตกน้ำก็จะเข้าไปในถุงทำให้ฝรั่งเน่า หรือการคายน้ำของฝรั่งระหว่างที่เราห่อ ก็จะทำให้น้ำมันมาเกาะอยู่ในถุงนะครับ ไม่ระเหย มันก็จะทำให้ฝรั่งเน่านี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับวิธีการห่อฝรั่งกิมจูนะครับ ก็เริ่มด้วยการนำ กรรไกรนะครับ เลือกตัดเอาผลที่ไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับ ตัดออก แล้วตัวนี้ก็เอาออกนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ตัดออกนะครับ เราจะตัดออกเพื่อให้เหลือลูกที่สมบูรณ์นะครับ ลูกมันมีอยู่3ลูก เราก็ตัดออก2ลูกนะครับ ตรงนี้ก็คือ บิดออก แล้วก็เช็คถ้ามีเพี้ยมีอะไรก็เขี่ยออกนะครับ แล้วก็นำถุงพลาสติกนะครับ ที่ปาดรูแล้วนะครับ มัดเข้าไป นี่ครับ นี่ครับ กระดาษนำมาพับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้แล้วก็รูดเนี่ยครับ แล้วก็นำมาห่อ แล้วก็พับนะครับ เย็บ พับนิดนึงนะครับเพื่อ ให้มันแน่น นะครับ ก็จะได้การห่อฝรั่งกิมจูแล้วนะครับ นี่ครับ อย่างลักษณะตัวนี้นะครับ เขาจะดกมากนะครับ เราก็จะไม่จำเป็นจะต้องเอาแค่นิดเดียวนะครับ เราจะเอามากสุดแค่2ผลนะครับ ผลที่มันติดอย่างนี้เราก็จะตัดออก นะครับ ตัดออกนะครับ เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันเกิดการ แย่งอาหารกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าลูกมันเยอะ มันก็จะลำต้นก็จะมาเลี้ยงลูกมันแล้วทำให้ลูกมันนะครับไม่สมบูรณ์นะครับขนาดไม่โตถ้ายิ่งไว้ลูกเยอะ ลูกก็จะไม่โตนะครับเพื่อนๆมันก็จะทำให้ลูกไม่สม่ำเสมอ จากนั้นลูกที่มีขนาดประมาณนี้นะครับที่ห่อนะครับเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ห่อช้านิดนึง นะครับ ตรงนี้ตรงที่เป็นหัวนะครับเราก็คือบิดออกนะครับ เนี่ยทำแบบนี้ออก ก่อนที่จะห่อ เช็คดูว่ามันมีเพี้ยไหมนะครับ จะเป็นเพี้ยแป้งนะครับถ้ามีก็เขี่ยออกนะครับเพราะว่าจะทำให้ผิวฝรั่งไม่สวย นี่ครับ แล้วก็ห่อ การห่อเราจะใช้ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกที่ใช้จะต้องมีการ ปาดรู ด้านล่างแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่เราห่อฝรั่งไปแล้วนะครับ ห่อฝรั่งกิมจูไปแล้วเนี่ยครับ มันจะมีการคายน้ำนะครับ มันจะมีการคายน้ำ แล้วน้ำก็จะมาเกาะ บริเวณถุงพลาสติก นะครับถ้าแล้วก็จะอยู่ในข้างในทำให้มันอบอ้าว ก็จะทำให้ฝรั่งที่เราห่อมันเน่านะครับจำเป็นจะต้องมีการตัดก้นนะครับเหตุผลที่ทำไมต้องมีการตัดก้นถุงพลาสติกเวลาห่อ เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำมันขังอยู่นะครับเวลามันคายน้ำหรือเวลาที่ฝนตกนะครับ น้ำก็จะเข้าไปในถุง แล้วก็ค้างอยู่ในถุงทำให้ น้ำมันจะมีอยู่ในนี้ ไอ้น้ำที่ผลมันคายออกมานะครับ ผลมีการคายออกมาแล้วน้ำก็จะมาอยู่ในถุงนี้ นะครับเราปาดแบบนี้นะครับมันก็จะมีรู น้ำก็จะหลดไหลออกหรือฝนตกเวลาลูกมันโตนะครับตอนนี้มันจะชี้ขึ้นเวลาลูกมันโตมันจะโน้มกิ่งลง โน้มกิ่งลงแล้วเวลาฝนตกน้ำก็จะไหลจากตรงนี้เข้ามาอยู่ในถุง ก็จะทำให้ถุงมีน้ำ แล้วไปสักพักฝรั่งก็จะเน่าเพราะว่าเกิดไอน้ำอบอ้าว นะครับฝรั่งก็จะเน่าอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมต้องมีการ ตัดกิ่ง ตัดถุงนะครับเหตุผลนะครับ หลังจากเราตัดถุงเสร็จแล้วนะครับ เราก็ฉีก กระดาษนี่ครับ กระดาษใช้สีนี้นะครับ พับ แบบนี้ นะครับพับแบบนี้เพื่อให้มันเย็บแม็กติดดีง่าย อาจจะ1ชั้นหรือ2ชั้นก็ได้นะครับแต่ผมใช้2ชั้น แบบนี้นะครับ แล้วนำไป ปิดอยู่ที่ถุง นี่ครับ ข้ามไปที่ถุง ของผลฝรั่งนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ให้มันคว่ำไปแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ ดึงให้มันชิด แบบนี้นะครับ แล้วใช้สเตปเปิล นะครับเย็บ ถุงพลาสติก กับกระดาษ นะครับเย็บไปเลย เนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็จะได้แล้วหนึ่งถุงนี่ครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ดูผลที่2นะครับ นำถุงพลาสติกที่มีการเจาะรูนะครับ เนี่ย มานะครับ แกะถุงออก นะครับแล้วก็ คว่ำเข้าไป ตัวนี้ผมจะใช้อยู่แค่2ลูกนะครับ หรือจะใช้ลูกเดียวก็ได้นะครับเพื่อนๆมัดเข้าไปแล้วก็ทำการมัด นะครับ มัดอีกข้างหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการมัดแบบนี้ แล้วฝรั่งก็จะค่อยๆโตนะครับจากนั้นนำ กระดาษนะครับฉีกออกจาก ตัวเล่ม นะครับ แล้วก็ พับเหมือนเดิม นี่ครับ นี้นะครับแล้วก็รูด ปึ๊บแล้วก็กลับมาห่อ ครับ อันนี้เป็นการห่อของฝรั่งที่เป็น2ผลนะครับนี่ครับ ห่อมาด้านบนก็ได้นะครับมันค่อยจะง่าย ปึ๊บนี่ครับ แล้วก็ใช้สเตปเปิลเย็บตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ใช้สเตปเปิลเย็บปึ๊บ นี่ครับ จะเย็บ2ก็ได้เย็บ3ก็ได้นะครับตามสะดวก นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ห่อไว้เดี๋ยวพอผ่านไปสักระยะเวลาประมาณ1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์เดี๋ยวมันก็จะโน้มกิ่งลงเพราะว่าฝรั่งจะมีการโต ทำไมเราถึงมีการต้องการห่อเพราะว่าอะไรนะครับการห่อฝรั่งชั้นแรกด้านในเราจะห่อเพื่อป้องกันแมลงวันทอง มาเจาะผลแล้วก็ไข่ ไข่ในผลนะครับทำให้ ผลฝรั่งมันเน่ามีหนอนนะครับ 2นะครับเพื่อให้แมลงหรือเพี้ยเข้าไม่ได้นะครับ แมลงต่างๆเข้าไม่ได้เพี้ยเข้าไม่ได้ นะครับแล้วก็ทำไมเราถึงมีการห่อถุงพลาสติกห่อกระดาษคลุมต่อเพื่อป้องกันให้ ฝรั่งนะครับไม่โดนแสง เพราะว่าด้านในมันจะเป็นสีเขียวสีเขียวก็คือคลอโรฟิลล์นะครับฝรั่งมีผิว ผลมันนะครับมีผิวสีเขียวคือ สารสีเขียวก็คือคลอโรฟิลล์บริเวณผิวของ ผลฝรั่งเขาจะมีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสง นะครับเพื่อสร้างอาหารถ้าเราไม่ห่อก็จะทำให้ฝรั่งผิวไม่สวย การห่อเราจะใช้กระดาษสีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการขัดผิวทำให้ฝรั่งมีลักษณะผิวสวยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะครับการห่อเราจะใช้ลูกไม่ใหญ่มากนะครับเท่าหัวโป้โมแม่มือหรือ นิ้วชี้ห่อ การที่ห่อฝรั่งผลใหญ่เกินไป ก็จะทำให้ได้ลูกฝรั่งที่ ผิวไม่สวย ไม่เรียบเนียนนะครับอันนี้คือทำไมเราจะต้องมีการ เลือกขนาดของ ลูกฝรั่ง ขนาดไหนที่เราจะห่อนะครับคือขนาดเท่าหัวโป้มือนิ้วชี้หัวนิ้วชี้ก็ห่อได้เลยนะครับนี่ก็คือลักษณะห่อแล้วก็ห่อเพื่อป้องกันไม่ให้มันมีการสังเคราะห์แสงก็จะทำให้ผิวฝรั่งมีสีสวยนะครับ ฝรั่งน่ากินนั่นเองได้ผลที่สวย นี่ครับอันนี้คือตัวอย่างการห่อ ในการห่อฝรั่งกิมจูนะครับการแต่งกายนะครับก็จะมีหมวกนะครับมีเสื้อแขนยาวนะครับ ที่สำคัญก็คือการนำ กระดาษที่มาห่อก็คือจะใช้เป็นสมุด หรือหนังสือที่ไม่ใช้แล้วนะครับที่เป็นหนังสือล้าหลัง นะครับ ก็จะมีเชือก1อันนะครับแล้วก็หนังสือ เป็นหนังสือเก่า นะครับนำมาสอดใส่ตรงเอวเอาเชือกมัดเอวก่อนนะครับ แล้วก็นำหนังสือเก่ามาสอดไว้ตรงนี้ พับแบบนี้นะครับ เวลาเรา ห่อฝรั่งกิมจูมันจะทำให้เราสะดวกขึ้นนะครับเป็นเคล็ดลับเวลาเราห่อเราก็จะ มีถุงเป้1ใบนะครับสำหรับใส่อุปกรณ์ก็จะมีนี่ครับ กรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับ แม็กแล้วก็ลูกแม็กในนี้ และที่สำคัญก็คือต้องมีถุงที่ ตัดรูแล้วนะครับยัดใส่ในถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีหนังสือ เวลาเราห่อเสร็จปุ๊บเราก็ฉีกเอากระดาษด้านข้างตรงนี้มาทำการห่อได้ทันทีมันก็จะทำให้เรามีเวลาในการขั้นตอนในการห่อที่ไม่ยุ่งยากไม่ต้องรอไปหยิบให้คนอื่นมาหยิบให้แล้วก็จะฉีกออกมาเลยแล้วก็ทำการห่อฝรั่งกิมจูได้ทันทีอันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆง่ายๆในการ ทำให้เพื่อนๆนะครับห่อกิมจูแล้วสะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับ ครับสำหรับการห่อฝรั่งกิมจูนะครับ เราก็จะเลือกลูกที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ผลเนี่ยครับ ประมาณ1โป้มือนะครับ หรือ1โป้นิ้วชี้นะครับ ก็จะไม่เลือกผลที่ใหญ่มาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าผลใหญ่นะครับ มันจะทำให้เราห่อแล้วผิวฝรั่งไม่สวย นะครับ จะทำให้เกิดผิวขรุขระนะครับ ก็จะทำการ บิดเอาตรงหัวตรงนี้ออกนะครับ เพื่อนๆ บิดออกนะครับ เลือกฝรั่งแล้ว จากนั้นนำถุงพลาสติกนะครับ ที่เจาะรูแล้วนะครับ มาทำการ ห่อใส่ถุงแบบนี้นะครับ นี่ครับ ห่อแบบนี้แล้วก็ พับมาอีกนะครับ นี่ครับ จากนั้น นำ กระดาษนะครับ มาทำการ พับ แบบนี้นะครับ นี่ พับแบบนี้แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บ แล้วก็รูด ปึ๊บ แบบนี้เพื่อเป็นการทำให้มันเย็บและมันแน่น นะครับ แล้วก็นำคว่ำลงนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ กลับมาแบบนี้นะครับ พอกลับมา ดึงนะครับ รูดให้แน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ รูดให้ชิดกับตัว ก้านของผลนะครับ จากนั้นนำ staple นะครับ เบอร์เล็ก แม็ก2 ครั้งนะครับ แม็กไว้ ถ้าไม่อยู่ก็แม็กใหม่นะครับ นี่ครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ เวลาฝรั่งมันสุก พร้อมเก็บจำหน่ายนะครับ แก่ไม่ใช่สุกนะครับ แก่พร้อมจำหน่าย เราจะดูที่ ตัวนี้นะครับ มันจะมีสีน้ำตาล เข้มมากนะครับ ก็สังเกต เพราะว่ามันจะเริ่มโดนแสง UV นะครับ ทำให้กระดาษมีสีน้ำตาลลูก หรือเราจะ ส่องดูข้างในก็ได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีการห่อฝรั่งกิมจูเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ ผลขนาดนี้ที่เป็นผลกำลังพอดีในการห่อนะครับ นี่ครับ ก็จะเด็ดตัวนี้ออกนะครับ ให้เขาสะอาดเลยนะครับ สังเกตดูถ้ามีเพี้ยมีอะไรให้เราเอาออกให้หมดนะครับ มันจะทำให้ผิวมันสวยนะครับ เวลามันลูกมันโตมานะครับเพื่อนๆนี่ครับ กระดาษ นะครับ แล้วก็ถุงนะครับ เราก็จะมัดถุงก่อนนะครับ เอาถุงครอบลงไป นะครับ ตรงนี้ก็คือใบมันเยอะก็เด็ดออกก็ได้นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเจาะรู นะครับ นำกระดาษที่พับแบบนี้ นะครับ คว่ำลงนะครับปึ๊บ นะครับ ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงนะครับ จากนั้นนำ staple แม็กเลย นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะได้ ประมาณนี้ สวยงามมาก นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่างการห่อฝรั่งกิมจูนะครับเพื่อนๆครับ นี่ ตัวนี้ก็คือเป็นต้นที่ทำการห่อเรียบร้อยนะครับ เป็นบางส่วน ก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะครับ <laughs>